สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะครับกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ วันนี้นะครับก็มาถ่ายรีวิวนะครับ ก็ตอนดึกๆนะครับ ก็เช่นเคยเลยนะครับ ก็ วันนี้เราจะพาลูกค้ามาดูนะครับ เป็น รถนะครับ เป็นสีพิเศษนะครับ เพิ่มแพ็กเกจนะครับ ก็นะครับนอกจากเจ้าตัว Wildtrak นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว Wildtrak นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ แรงม้าสูงสุด 170 แรงม้านะครับแรงบิดนะครับ 405 นิวตันเมตรนะครับตัวนี้นะครับราคาจัดจำหน่ายนะครับ 1,049,000 บาทนะครับสำหรับสีปกตินะ สีปกติเนี่ยก็สีบรอนซ์เงินนะครับสีเทานะครับแล้วก็สีดำ สีพิเศษนะครับก็ สีขาวมุกสีเหลืองแล้วก็คันนี้ก็คือสีส้มนะครับราคาบวกเพิ่ม 10,000 บาทนะครับ แต่คันนี้นะครับ ไม่ใช่แค่สีพิเศษนะครับคันนี้คือเป็นรถที่มีแพ็กเกจด้วย นะครับ ตัวนี้มีแพ็กเกจก็จะบวกเพิ่ม 50,000 บาท เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า มีอะไรเพิ่มเติมนะครับแล้วก็รถคันนี้นะครับแต่ง สวยงามขนาดไหนนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นรถ1คันที่แต่งออกมานะครับ ดูอย่างเงี้ยแบบรถเหมือนไม่ได้แต่งอะไรเลยเปลี่ยนนิดหน่อยแต่ หรูมากนะครับคันนี้นะครับลงตัวมากๆนะครับเป็นอีกหนึ่งคันนะครับ เดิมนะครับตัวนี้นะด้านหน้านะครับสติกเกอร์คันนี้ไม่ได้ติดเลยนะครับกระจังหน้าเดิมนะครับเป็นสีเทากาไฟนะครับโลโก้ฟอร์ดนะครับแล้วก็ มีกล้อง นะครับกล้อง360องศาตัวนี้นะครับ พร้อมตัวฉีดโคม ไฟหน้านะครับ ก็เป็นไฟหน้า LED นะครับมีไฟวิ่งกลางวันนะครับเป็นตัว C นะครับแล้วก็นี่ นะครับ สวยงาม ไฟตัดหมอกนะครับ เป็น LED นะครับเมื่อมีแพ็กเกจก็ต้องมีกล่องนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์หน้า ห่วงลากจูงมีมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับชายกันชนสีเงินแต่คันนี้ มุดก่อนเลย ครับตัวนี้นะครับเป็น6 สปีดนะ 4x2 นะครับ เห็นไหมครับตัวแท้งเนี่ยตัวนี้เป็นพลาสติกเหมือนเดิม เดี๋ยวก็เปิดไฟแล้วเดี๋ยวก็มุดก่อนก็หาท่าเข้าไปก่อน นี่ นะครับ คันนี้ลูกค้าเลือกติด นะครับ ตัวกันมอเตอร์นะครับ เลือกติดนะครับตัว กันมอเตอร์ ตัวเรื่องของพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ติดได้นะครับลูกค้าท่านใดต้องการติดนะ ออกรถกับก๊อฟแจ้งก๊อฟได้นะครับตัวนี้ก็เป็น 4x2 นะครับก็เลือกติด ตัวนี้นะครับคือพลาสติกที่ก๊อฟไม่ให้เปลี่ยนนะครับถามว่าพลาสติกเนี่ยเราเปลี่ยนได้เหมือนตัว 4x4 เหมือนกันนะคันนี้ นะครับ แต่ก๊อฟว่าลูกค้าไม่ได้ไปลุยขนาดที่มันจะไปขูดหินขูดอะไรอะครับเนาะก๊อฟก็เลยว่าบอกลูกค้าว่าใช้เป็นข้างหน้าเป็นพลาสติกเหมือนเดิมแล้วก็ ติดตัวกันมอเตอร์อย่างเดียวดีกว่านะครับเพราะ 4x2 นะครับไม่จำเป็นต้องติดตัว transfer เกียร์ท้ายด้วย ติดไปก็เปล่าประโยชน์เปลืองนะครับติดแค่นี้ดีกว่านะครับ ซุ้มล้อนะครับนี่เป็นสีดำด้าน ตัดกับสีส้ม นะครับโดดเด่นเลยแหละ นะครับ โช้ค monotube นะครับแม็ก18แต่นี่เห็นไหมครับยางถ้าเกิดว่าดูผ่านๆก็ ไว้รถแม็กเดิมนะครับ แม็กเดิมจริงยางไม่เหมือนเดิมนะครับคันนี้เปลี่ยนยางอย่างเดียวนะครับเป็นยางฮันคุกนะครับไดนาโป AT2 นะครับสเปคยาง265 65 R18 ก็ให้ดูนะครับว่า ดูจากมุมเฉียงก่อนนะครับ มันเต็มขึ้นนะครับ ผมบอกเลยนะครับคันนี้มันเต็มขึ้นอ่ะดูสิ เห็นไหม นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ให้ดูจากด้านข้างนะครับ ดูมิติรถกันไกลๆนิดนึงนะครับ ค่อยๆไล่ดูไปคันนี้จริงๆอ่ะตัวจริงสวยมาก ต้องบอกเลยตัวจริงสวยมาก เห็นไหมครับ สวยนะครับคันนี้สวยเลย มาดูกันที่กระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีเทากาไฟนะครับมีไฟเป็นไฟ LED นะครับไฟเลี้ยว กล้อง360องศานะครับไฟส่องพื้นมีอยู่แล้ว นะครับ Wildtrak มีอยู่แล้วนะครับ นี่ ไม่รู้ว่าเป็นแพ็กเกจมี blind spot นะครับ ราวหลังคาสีเงินติดตั้งมาจากโรงงานนะครับกันสาดแท้นะครับ มือเปิดที่เปลี่ยนเป็นขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเป็นระบบ smart key บันไดนะครับก็เป็นชายสีเงิน sport bar นะครับก็เป็นสีเทากาไฟ นะครับดูสีอย่างนี้แบบรถออกส้มอมแดงมากสวยนะครับ เงาเงาแบบเงาเงามากนะครับคือคันนี้เรียนตามตรงนะครับคันนี้ลูกค้าเคลือบแก้ว นะครับอันนี้ไฟท้ายนะครับเป็น LED ตัว C นะครับก็เป็นมุมที่ก็เปิดนะครับที่เหลือก็จะเป็นหลอดปกติ มีกล้องนะครับมีกล้องหลังนะครับมี มือเปิดท้ายมีไฟเบรกดวงที่3นะครับแล้วก็ชายกันชนนะครับตัวนี้ก็เป็นสีเทาพร้อมเซ็นเซอร์นะครับ คันนี้ก็จะพยายามไม่จับรถลูกค้าเลยแหละก็จะบอกให้นะครับเพราะว่ารถเคลือบแก้วมาแม้จะเซ็ตไปแล้วนะครับจอดเซ็ตอยู่ในห้องแล้วนะครับเป็นวันแล้ว นะครับแต่ก็ไม่อยากให้มีรอยนิ้วมือเกิดขึ้นกับรถลูกค้านะครับ ข้างหลังเนี่ยครับมันก็จะมีเรื่องของปลั๊กไฟนะครับ12 โวลต์กับ230 โวลต์นะครับนี่แล้วก็ liner ดีไซน์ใหม่นะครับอันนี้เราเห็นกันทุกคลิปอยู่แล้วเนาะ ก็ สวยครับ จะบอกว่าเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางดีกว่าเปลี่ยนยางชุดเดียว นะครับเปลี่ยนยางชุดเดียวก็ลงตัวนะครับแล้วก็ดูสเปคฟิล์มนะครับคันนี้นี่ ลูกค้าติดตัวฟิล์มนะครับเป็นตัว Luxury นะครับเป็นตัวท็อปนะครับ มืดมากดูจากข้างๆนะครับมืดมากก็บอกอย่างนี้ก่อนแต่ตอนไปนั่งออกมาจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มืดขนาดนั้นนะครับมันไม่ได้มืดขนาดนั้นนะดูจากข้างๆกับข้างหน้าครับ มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ เดี๋ยวเปิดแอบให้ดูนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไง มือเซลล์ยังไม่อยากจะจับให้โดนสีเลย นะครับเปิดกว้างๆเนาะแล้วปล่อยประตูเปิดไปนะครับ ก็เนี่ยครับ ดูสิ เห็นไหมครับ แล้วดูบานหน้าครับ ใครต้องการอัปเกรดฟิล์มหรืออะไรนะครับสามารถแจ้งก๊อฟได้นะครับก๊อฟทำให้ได้นะครับแล้วก็ ตัวนั้นก็จะเป็นกล่องเคลือบแก้วที่เราทำเคลือบแก้วนะครับ รถคันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวถอดรองเท้าขึ้นบันไดก่อนก็ได้ นั่งให้ ดูตัวข้างใน 8 นิ้วนะครับแล้วก็ Cruise Control พร้อมกับ ระบบ Stop and Go นะครับรักษาเลน นะครับมีมาหมดนะครับแล้วก็ จอกลาง 12 นิ้ว นะครับ นี่ให้ดูแบบ ไปเร็วนิดนึงนะกล้อง 360 องศานะครับก็มากับตัวที่มีแพ็กเกจนะครับแล้วก็ การตั้งค่านะครับตัวช่วยการขับขี่ นะครับมีมาครบ นะครับ ออโต้โฮเห็นไหมครับควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบรักษาระยะห่างนะครับพร้อมหยุดแล้วไปต่อนะครับรักษารถอยู่ในเลนเตือนกันชนด้านหน้านะครับ ตรวจจับจุดบอด เซ็นเซอร์นะครับถอยหลังนะครับตัวช่วยหยุดในการถอยหลังเห็นไหมระบบช่วยเบรกครับแล้วก็ระบบเตือนกันชนมีมาครบนะครับแล้วก็ แน่นอนครับ Wildtrak นะครับเมื่อเปิดหน้าจอก็ต้องเปิดให้ดูว่า มีไฟ ambient นะครับเป็นจุดเด่น นะครับสำหรับตัว Wildtrak แอร์อิสระแยกซ้ายขวานะครับ แล้วก็ Wireless Charge นะครับ Type A Type C นะครับ เกียร์ 6 สปีดนะ เบรกไฟฟ้านะครับ ตัวเลือกโหมดการขับขี่ 4 โหมดนะครับ แล้วก็ปุ่มปิด ESP นะครับ เสถียรภาพการทรงตัวแล้วก็เซ็นเซอร์ นะครับ ตัวปิดเสียงเซ็นเซอร์นะครับ แอร์แบ็ก7ใบนะครับ ไฟหน้าที่ปัดน้ำฝนกระจกมองหลังเป็นออโต้ทั้งหมดนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ปรับได้ 8 ทิศทาง ให้ดูนะครับ ตอนเราจะปิดรถลูกค้าเนี่ยเราก๊อปเนี่ยไม่เคยนะเอาจริงๆครับทุกสีนะเคลือบแก้วไม่เคลือบแก้วไม่เคยจับตัวรถเลย นะครับ เพราะว่ามันเป็นรอยนิ้วมือ เราก็พยายามส่งนะครับ ให้เรียบร้อยที่สุดนะ ตัวผมอะ บางทีมันก็อาจจะตอนขับรถไปส่งหรืออะไรมันก็ไม่ได้ใหม่ มากมายเหมือนตอนล้างนะครับ แต่ก็พยายามรักษารถลูกค้านะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อให้ลูกค้าตอนเจอรถเนี่ย happy ที่สุดนะครับ ก็ คันนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยนะ เปลี่ยนยางนะครับ ฟิล์มจริงๆเราจะเล่นตัวขนาดไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่เนาะแต่เนี่ยแค่เปลี่ยนยางจริงๆเนี่ยชุดเดียวเนี่ยต้องบอกนะครับ ชุดเดียวอยู่นะครับ แล้วก็ เจ้าของนะครับก็มีการเอาไปลุยบ้างก็ติดกันมอเตอร์นะครับ ก็คันนี้นะครับ ดูแลเต็มระบบนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ ตกแต่งสไตล์นี้นะครับ ก็เบอร์โทร ID Line ที่ก๊อปขึ้นนะครับ หรือต้องการตกแต่งแบบไหนชอบแบบไหนนะครับ ก็ โทรมาสอบถามพูดคุยกับก๊อฟได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube ก๊อฟด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ ว่าก๊อฟมีรถฟอร์ดรุ่นไหนมารีวิวให้ชมกันนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ